สรภัญญ์สระไทยโดยครูล้อม
ตัวอย่างบทเพลงสารพันนะคะสระอาสระอาสระอีสระอี สระอือสระอือสระอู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  สระเอสระเอสระเอ สระเอ สระโอ สระโอ สระอ สระอสระอ สระอ สระอัวสระอัวสระเอีย สระเอีย สระเอือสระเอือสระเอ สระเอสระเอ สระเอ สระอำอายไม่มาลายไอไม่มวนสระเอา สระอำอายไม่มาลายไอไม่มวนและสระเอาไอไม่มวนและสระเอา ดิฉันขอฝากเพลงสระไทยทำนองสารพันไว้ในอ้อมใจของคณะกรรมการสพฐด้วยนะคะ